สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาต่อกันจากตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่สองของคำถามยอดฮิตของคุณแตงโมนะครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ และคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ วันนี้เรามีคำตอบในหลายๆคำถาม เพื่อหลายๆคนที่ยังสงสัยจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนของเธอในพระเยซูคริสต์ครับ
ทำไมงานศพของคริสเตียนไม่มีความโศกเศร้าหรือความเสียใจ
งานศพหรือพิธีศพหมายถึงพิธีที่จัดขึ้นในโอกาสการเสียชีวิตของคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นประเพณีงานศพนั้นมีความแตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรม ความเชื่อและศาสนาต่อท้องถิ่นนั้นๆ โดยมีการไว้อาลัยเพื่อระลึกถึงเขา ชื่นชมขอบคุณในการกระทำที่ดีงามในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมงานศพของคริสเตียนไม่มีความโศกเศร้าเสียใจ เพราะว่าคริสเตียนเราเชื่อว่าทุกคนที่เชื่อพระเจ้าจะได้เจอกันอีกในสวรรค์ และในพระคัมภีร์ก็บอกว่า หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่ พี่น้องทั้งหลายเราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์และคืนพระชนม์แล้ว โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ในพระธรรมของยอห์นบทที่สิบหกข้อยี่สิบสองนะครับ ดังนั้นขณะนี้พวกท่านจึงมีความทุกข์ แต่เราจะมาหาท่านอีก และใจของท่านจะชื่นชมยินดี และจะไม่มีใครช่วงชิงความชื่นชมยินดีไปจากท่านได้ ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่งนะครับ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก และเราจะได้รู้ว่าในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น พระเจ้าได้กำหนดทุกๆวาระไว้แล้ว ดังในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งถึงแปด มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลง และวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหาและวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้ และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาด และวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบ และวาระพูด มีวาระรัก และมีวาระเกลียด มีวาระสงคราม และวาระสันติ
เรามีหวังในโลกนี้ไม่ได้หรอ ทำไมถึงต้องจบแบบนี้
เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เราเอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบเจ็ดและสิบแปด
อยากเป็นคริสเตียนต้องทำยังไง
คริสเตียนคือการละทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเดิมๆไว้ข้างหลัง และเดินตามทางความเชื่อในพระเยซูอย่างที่บอก การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เพียงการเป็นคนดีตามหลักคำสอนของศาสนา คริสเตียนไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า และเป็นการยอมรับว่าคุณเป็นคนบาปที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือให้พ้นจากบาปต่างหาก คุณต้องยอมรับความจริงที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก จักรวาลและสร้างคุณ และพระองค์รักคุณมาก จนไม่อยากเห็นคุณจมติดอยู่ในความบาป และต้องได้รับผลของบาปนั้น พระองค์จึงทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเกิด ชื่อว่าเยซู เป้าหมายคือเพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปของคุณ และทรงฟื้นขึ้นมา นอกจากการยอมรับความจริงเหล่านี้แล้ว คุณต้องเชื่อและยอมรับการช่วยเหลือจากพระเยซูที่สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่ความบาปให้กับคุณด้วย ในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก พระเจ้าทรงสัญญาว่าใครก็ตามที่วางใจในพระเยซูจะไม่ต้องตกนรก เพราะบาปและจะได้มีชีวิตนิรันดร์ อยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ในสวรรค์ การที่เราจะเชื่อนั้นมีข้อพระคัมภีร์อีกหนึ่งข้อว่า เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่สิบข้อเก้า การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เพียงการนับถือศาสนา แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่ได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากบาป โดยการที่เราเชื่อและวางใจในการช่วยเหลือของพระเยซู และการรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่จากพระเจ้า
ท้ายที่สุดนี้พระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะตายอย่างไร การตายของเราก็จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ และชีวิตของเราทำให้ผู้คนมากมายได้รู้จักพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา หากมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยที่ต้องการให้อธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง หรือจะทักถามไปในเพจก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ